สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่น Pick a Card นะคะ กับหัวข้อ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องใดนะคะ มาก็ฟังเรื่องดีๆ ข่าวดีของคุณกันดีกว่านะคะ มาเลือกกันได้เลยว่าคุณต้องการข่าวดีเรื่องอะไรนะ กองที่หนึ่งจะเป็นน้องปลาวาฬนะคะ กองที่สองเป็นสายรุ้ง กองที่สามเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ไปกดรับฟังคำทำนายได้เลยนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ อาจจะตรงกับคุณบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ ก็เกิดขึ้นได้นะคะ ด้วยความที่พลังงานมันหลากหลายนะ เพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ โอเค ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว เดี๋ยวไปรับฟังคำทำนายได้เลยนะคะสำหรับกองที่หนึ่งนะคะ กองน้องปลาวาฬ โอเค ข่าวดี ข่าวดีของคุณคือเรื่องอะไร คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องใด Ships Bountiful Harvest Memories The Garden and the Gate โอเค เดี๋ยวขอเปิดไพ่ทาโร่เพิ่มเติมนะคะ The Sun ข่าวดีจริงๆด้วยเนาะ ไพ่ใบแรกมาก็ The Sun เลย โอ้โห Six of Wands Ten of Wands Page of Swords Five of Cups อันนี้ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะ The Star อ่ะ โอเค สำหรับกองที่หนึ่ง ว้าว The Ship หมายถึงการเดินทาง การเดินทางไกลๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นข่าวดี ข่าวดีที่เป็นข่าวดีจริงๆอะค่ะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีจริงๆ ถึงได้บอกแต่ว่าข่าวดีจริงๆด้วย เอ่อ ซึ่งข่าวดีเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ หนึ่ง เป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ชิปเป็นการเหมือน เหมือนการสื่อสารเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณที่กำลังจะเดินทางมาหาคุณ และสองก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไกล คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล เดินทาง เดินทางไปต่างประเทศ ถ้าใครที่กำลังเล็งๆเอาไว้ หรือกำลังเตรียมตัว หรือกำลังรอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้ไปต่างประเทศ เมื่อไหร่จะได้เดินทางสักทีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องนี้ อาจจะยังไม่ได้เดินทางในทันทีหรือเร็วๆนี้ แต่อาจจะได้เป็นข่าวดีก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนเดินทางมาหาคุณก็ได้เป็นชาวต่างชาติ อะไรแบบนี้ คุณกำลังรอคอยใครอยู่หรือเปล่าก็ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสสุขสมหวัง รับรองว่าข่าวดีที่จะมาถึงคุณเนี่ย เรื่องราวดีๆที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ย มันจะทำให้คุณมีความสุขมากๆ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่มันคือข่าวดีแน่นอน และเป็นสิ่ง ผู้อ่านรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณรอคอยอะค่ะ เป็นสิ่งที่คุณรอคอยอยาก อยากรับรู้ อยากจะได้ฟังข่าวนี้ เพราะเมื่อคุณได้รับรู้ เมื่อคุณได้ฟังข่าวนี้เนี่ย คุณมีความสุขมาก บางคนอาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศนะคะ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะเน้นไปทางต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเรือเป็น มันเป็นการเดินทางแบบ ไกลๆอ่ะ ไม่ใช่การเดินทางระยะใกล้อะค่ะ แล้วก็ The Sun ด้วย The Sun ขึ้นมาด้วยเนี่ย ค่อนข้างจะไปทางต่างประเทศเลย อาจจะไม่ ไม่ถึงขั้นกับเดินทางก็ได้ แต่อาจจะเป็นเกี่ยวกับงานอะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อืม หรือมีเรื่องอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ อืม และ คุณเนี่ยทำอะไรเอาไว้ ใครที่ลงทุนลงแรงอะไรหรือว่าได้เริ่มทำอะไรไปแล้ว แล้วกำลังรอคอยผลลัพธ์ คุณกำลังจะได้รับผลลัพธ์ที่คุณประทับใจ คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกฟิน เพราะอะไร เพราะคุณได้ไพ่ Victory ขึ้นมา ก็คือไพ่แห่งการ เอ่อ ไพ่แห่งชัยชนะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ Bountiful Harvest มันถึงเวลาเก็บเกี่ยวความสุขของคุณแล้ว อ่า ก็คือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณแบบติดขัดเรื่องอะไรเนี่ย เคลียร์แล้วนะคะ ไม่มีแล้ว หลังจากนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ดูสิสวยงามมากเลย สวยงามมากๆนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับชัยชนะสักที อ่ะขอยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันสมมติว่าคุณได้ ทำธุรกิจอะไรไป ลงทุนทำธุรกิจอะไรไปก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบว่าเริ่มต้นอาจจะยังไม่ค่อยดีอะไรมากมายนัก แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จธุรกิจของคุณจะไปได้แบบโลดแล่น หรือว่าเป็นที่รู้จักวงกว้าง ขายค้าขายของก็จะแบบขายดี มีลูกค้าแน่นร้านแบบว่า เงินไหลเอ่อเงินทองไหลมาเทมาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ธุรกิจแบบจะเติบโตไปได้สวยแล้วก็แบบ ประสบความสำเร็จอะค่ะ อืม ดีมากๆนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของ เอ่อ เรื่องราวเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆนะคะ memories ความทรงจำเก่าๆ อะไรที่มันเคยผิดพลาดอะไรที่คุณเคย ผิดหวังเสียใจหรือทำให้คุณรู้สึกแย่ มันกำลังจะผ่านไป อ่า มันกำลังจะจบลงแล้วเนี่ย เพราะมันเป็นสิบไม้เท้านะคะ มันคือใกล้ละ ใกล้จบ ใกล้เสร็จสิ้น คือคุณเกือบจะ เกือบจะจัดการกับมันได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังอยู่ในอารมณ์นี้อยู่ คุณก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งคุณจะจัดการกับปัญหาเรื่องที่คุณติดค้างอยู่ในใจตอนนี้ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆที่ค้างคาแล้วแบบคุณยังทำใจไม่ได้ คุณยังคงคิดถึงเรื่องนี้อยู่อะไรแบบนี้นะคะ เพราะมันเป็น memories เนาะ เป็น เป็นเรื่องของความทรงจำนะคะ เรื่องราวเก่าๆที่ทำให้คุณผิดหวัง ที่ทำให้คุณเสียใจ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้ ที่แบบว่าการงานไม่ประสบความสำเร็จแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบ รู้สึกแย่ รู้สึก เอ่อ fail down อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวมันจะดีขึ้น แล้วคุณก็จะผ่านไปได้ เพราะว่า มันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้ ใครบางคนที่เลือกกองที่หนึ่งผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคุณอะอยู่ในจุดที่เป็น จุดที่ดีของชีวิตของคุณแล้ว คุณ เอ่อ ถ้ายังไม่อยู่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้อยู่ในจุดนั้น อย่างที่บอกนะคะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็ จะอยู่ในจุดที่แบบมันโอเค มันดีทุกอย่าง แต่เมื่อคุณอยู่ในจุดนั้นแล้วปุ๊บ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากทำนู่น คุณอยากทำนี่ คุณอยากลองอะไรใหม่ๆ คือคุณยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำ หรืออาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำ คุณกำลังจดจดจ้องจ้องกำลังมองอยู่ อาจจะเป็นงานใหม่ๆ หรือว่าทำธุรกิจใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ภาพเนี้ย มันหมายถึงว่า คุณยืนอยู่ในพื้นที่ของคุณที่แบบเห็นไหมคะ เป็นสวนที่สวยงาม มันอุดมสมบูรณ์ มันเพียบพร้อมไปหมดแล้วอะ่ะ เหมือนคุณอยู่ใน safe zone ของคุณแล้ว แต่คุณกำลังมองออกไปไกลๆ คุณกำลังคิด คุณกำลังมีความฝันในบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณก็เนี่ยกำลัง มองดูลู่ทาง รอดูจังหวะเวลาอะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณกำลังอยากจะทำอะไรสักอย่างอยู่ อืม และ ก็มีโอกาส มีโอกาสที่จะได้ทำ มีโอกาสที่จะทำได้นะคะ อยากทำจริงๆ อยากจะแนะนำว่าถ้าอยากทำอะไรก็ทำเลย เพียงแต่ว่าขอให้คุณเนี่ย คิดไตร่ตรองให้รอบคอบ คือศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะลงมือทำ ไม่ใช่ว่าอยากทำแล้วทำเลยแบบนั้นไม่ใช่ แต่ที่บอกว่าอยากทำอะไรก็ทำ หมายถึงว่าให้เริ่มทำจาก จากทีละเล็กทีละน้อย เริ่มทำในที่นี้คือศึกษาหาข้อมูลก่อน นะคะ จนแบบคุณมั่นใจ คุณชัวร์ในข้อมูลของคุณแล้วว่า โอเค เยอะพอแล้ว คุณก็เริ่มลงมือปฏิบัติแบบนั้นจะดีกว่านะคะ ก็โอเค ก็จบการทำนายสำหรับกองที่หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกับกองที่สองเลย กองที่สองนะคะ เป็นสายรุ้ง โอเค มาดูกันนะคะ กองที่สองว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องใด Mother Make decision Friendship Goddess of the Moon King of Cups Judgment Friendship ได้ Devil นะคะ The World ว้าว The World กับ The Moon Goddess of the Moon มาคู่กับ The World อืม อ่ะ ขอขยายความนิดนึง Mother ทำไมได้แต่ King เนี่ย King of Cups King of Wands เดี๋ยวขอดู Friendship อีกนิดนึง Ace of Cup อืม โอเค อ่ะ กองที่สอง กองที่สอง เอ่อ ข่าวดีเรื่องใดที่คุณกำลังจะได้รับนะ เอ่อ ถ้า หนึ่งกรณีที่คุณ คุณแต่งงานแล้ว และคุณอยากจะมีลูก แล้วคุณอยากจะมีลูก คุณมีโอกาสที่จะมีลูก คือมาเธอ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะ แต่คุณจะมีโอกาสที่ได้เป็นพ่อคนแม่คนอะไรแบบนี้ หนึ่ง และสอง และสองที่ ที่เป็นไปได้ที่ผู้อ่านรู้สึกก็คือ คุณเนี่ย เป็นคนที่ดูแลคนอื่น คุณดูแลคนอื่น คุณเป็นผู้นำ คุณมีภาวะผู้นำ ในที่นี้หมายถึงว่าคุณอาจจะได้เป็นเจ้านายคน หมายถึงมีบริวาร มีลูกน้อง คืออาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นลูก เป็นลูกแท้ๆที่คุณเป็นลูกในสายเลือดของคุณอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ แต่อาจจะเป็นคนที่แบบคุณอุปการะ หรือว่าเป็นลูกน้อง เป็นบริวารอะไรแบบเนี้ย คุณมีโอกาสที่จะได้อยู่ในตำแหน่งที่มีบริวาร มีลูกน้อง ที่คุณจะต้องดูแลอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าคุณจะได้เป็นเจ้าคนนายคน เป็นหัวหน้าอะไรแบบนี้ ด้วยความที่มี King of Wands ออกมา แล้วก็ King of Cups ไพ่ King ออกมาถึงสองใบ ก็เป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยจะได้เป็นคนใหญ่คนโต <laughs> มีตำแหน่งใหญ่สูง ใหญ่สูง มีตำแหน่งใหญ่โต ตำแหน่งสูงสูง อ่า หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเอง เป็นเฒ่าแก่ เป็นเจ้านายตัวเอง แล้วก็มีลูกน้อง มีบริวาร แล้วคุณก็จะเป็นผู้นำที่เก่ง ที่ฉลาด ที่อบอุ่น อ่อนโยน ใจดีกับลูกน้อง อะไรแบบนี้ จะปกครองลูกน้องเหมือนแบบแม่ปกครองลูกอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทำนองนั้น อ่ะ แล้วก็ ถ้าตอนนี้คุณกำลังมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ สิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง คุณจะตัดสินใจได้ในที่สุด และทางที่คุณเลือกมันคือทางที่ดี สิ่งที่คุณตัดสินใจ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทางไหนก็แล้วแต่นะคะ คือคุณน่ะจะเลือกทางที่ถูกต้อง เลือกทางที่เหมาะสม สุดท้ายแล้วคือมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากสำหรับคุณ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะเลือกได้ คุณจะตัดสินใจได้ และสิ่งสิ่งนั้นหรือเรื่องนั้นมันจะดีสำหรับคุณมากๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็มีเข้ามานะคะ ข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้เพื่อนเป็นแฟนก็ได้ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ friend zone ตอนนี้จะขยับแล้วนะคะ จะออกมาจาก friend zone แล้ว โอเค ถ้าใครแบบว่าแอบกิ๊กกักกับเพื่อนอยู่ แอบมองเพื่อนอยู่ ก็ มีโอกาส ทั้ง Devil ทั้ง Ace of Cup ออกมานะคะ คนคนนั้นเป็นเพื่อนของคุณ คือลักษณะเหมือนแบบคุยคุยกันแบบเป็นเพื่อนๆกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบมาถึงแล้วจีบเลยเป็นแฟนเลยอะไรแบบนี้ แต่จะออกแนวแบบ คบหาเป็นเพื่อนกัน อาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน หรือเพื่อนในที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าในสมัยเรียน หรือตอนเนี้ย คุณอยู่ในวัยเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเรียนห้องเดียวกัน เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันอะไรประมาณนี้ ก็เป็นได้ แต่ความสัมพันธ์จะออกแนวแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อน อยู่ๆเพื่อนสนิทก็คิดไม่ซื่อซะอย่างนั้นนะคะ เกิดตกหลุมรักเพื่อนอะไรแบบนี้ อ่ะ ข่าวดีของคุณอีกเรื่องนึงก็คือ ความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา ก่อนหน้านี้คุณขอพรอะไรไว้ไหม ขอพรใครแอบไปขอพรกับดวงจันทร์ได้ไหม ก่อนหน้านี้มันจะมีช่วงที่แบบว่าอ่ะให้ขอพรกับดวงจันทร์ เผื่อว่ามีใครบางคนแอบไปขอพรไว้ โอเคนะคะ ก็ เตรียมตัวรับสิ่งที่คุณขอ คุณกำลังจะได้รับพรนั้น คือไพ่ The World คือความสุขสมบูรณ์ คือสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา พลังงานของคุณ มันค่อนข้างที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้ อ่า เพราะว่า แสดงว่าพลังงานของคุณดี พลังงานของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานำความ เอ่อ นำพาความสุขเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่ง เพราะฉะนั้น มันเหมือนกับว่าคุณกำลังใช้กฎแรงดึงดูดในทางที่ถูกต้อง คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ ถ้าตอนนี้คุณอยู่ใน energy หรือพลังงานที่มันแบบที่ดีอะค่ะ คุณอาจจะดึงดูดบางสิ่งบางอย่างที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คีปพลังงานที่ที่มันดีๆ คิดบวก มองบวก แล้วก็ทำตัวเองให้มีความสุข แล้วคุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สองนะคะ เดี๋ยวไปต่อกับกองสุดท้ายกองที่สามกันเลย กองที่สามเป็นม้ายูนิคอร์นนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องใด อุ้ย High Priest or Priestess กำลังจะไปบวชเหรอคะ <laughs> ล้อเล่นนะ เอ๊ะ แต่ก็ไม่แน่นะ บางคนอาจจะมีแบบ คิดอยากไปบวชหรือไป เขาเรียกไปอะไรอะ ไปถือศีล ไปทำวิปัสสนาอะไรแบบเนี้ย Laughter ดู enjoy นะคะ ดูมีความสุข Gentleness The World The Moon The Star วันนี้แปลกอย่างหนึ่ง เปิดไพ่มาแต่ละกอง รู้สึกว่าไพ่จะออกแนวแบบ ไพ่ The Moon ไพ่ The Sun ไพ่ The World อะไรแบบเนี้ย ออกมาตลอดเลยมี The Star ด้วย ออกแนวแบบดวงดาวอะ ออกมาบ่อยจนแบบ เอ๊ะ วันนี้ยังไง Six of Swords Judgment Eight of Pentacles โอเค อ่ะ ประมาณนี้ กองที่สาม กองที่สาม สิ่งดีๆ เอ่อ เรื่องราวดีๆ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องใด หนึ่งเลยก็คือ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา คุณเนี่ย กำลังจะได้รับมัน คุณกำลังจะประสบ เขาเรียกว่าสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุข คุณจะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ผู้อ่านรู้สึกว่าคนที่เลือกกองเนี้ย ก่อนหน้านี้คุณ คุณ คุณต้องมีปัญหา <laughs> คุณต้องมีปัญหาในชีวิตคุณแน่ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ที่มันทำให้คุณหม่นหมอง หมองมัวซึมเศร้านะคะ แล้วคุณเนี่ยก็เลือกที่จะ เลือกที่จะจัดการกับ กับความรู้สึกของตัวเอง จัดการกับความหม่นหมอง ขจัดความหม่นหมองต่อไป คุณเลือกที่จะ move on เลือกที่จะแบบ เดินหน้าต่อไปอะค่ะ บางคน บางคนก็หันไปพึ่งธรรมะ อย่างที่ผู้อ่านบอกตอนแรกอะ อืม บางคนอาจจะแบบหาเวลาไป ไปแบบว่านั่งสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน อะไรแบบนี้ สักแบบวันสองวันสามวันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะนั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน บางคนก็เลือกใช้วิธีแบบไปทำบุญ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสบายใจมากขึ้น บางคนก็เลือกที่จะ ฟังเรื่องราวดีๆ ฟัง เอ่อ ฟังธรรมะ ฟังเทศน์อะไรแบบนี้ ก็มีเหมือนกัน เหมือนมันทำให้จิตใจของคุณน่ะสงบขึ้น แล้วก็มองเห็นทางออก มองเห็นแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ย จากที่คิดลบ คิด คิดร้ายก็กลายเป็นคิดบวกมากยิ่งขึ้น แล้วคุณก็ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย move on ได้ เดินต่อไปได้ แล้วหลังจากนั้นชีวิตของคุณเนี่ย มันก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดที่ ดีขึ้น คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น เหมือนคุณทิ้งความทุกข์ไว้ข้างหลังได้แล้ว คุณเดินหน้าต่อไป คุณพยายามใช้ชีวิตของคุณต่อไป และสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนามันก็เริ่มเกิดขึ้น เริ่มมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตคุณที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุข หรือว่ายิ้มได้ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็ มันก็ทำให้จิตใจคุณแบบกระชุ่มกระชวยอะไรแบบนี้ ไม่ ไม่มืด ไม่มืดมัวหม่นหมองเหมือนเมื่อก่อน และทิศทางชีวิตของคุณเนี่ย มันกำลังจะผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบากไป มันอาจจะไปแบบช้าๆ แต่ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไป นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวล ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ตอนนี้มันกำลังดีขึ้นแล้ว มันกำลังดีขึ้นแล้ว กำลังเริ่มที่จะไปในทิศทางที่ดีแล้ว แล้วเมื่อสุดท้ายเนี่ย คุณจะได้ รับสิ่งดีๆ บุญดีกรรมกรรมดีที่คุณเคยทำ อะไรดีๆที่คุณเคยทำเนี่ย มันก็จะส่งผลถึงคุณ ตอบสนองคุณ แต่แน่นอนว่าทุกคนน่ะ ไม่มีทางที่จะเป็นสีขาวสีเดียว ทุกคนเป็นสีเทาๆ มันจะต้องมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีที่คุณได้ทำเอาไว้ แต่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้รับรับผลกรรม ซึ่งผลกรรมในที่นี้อาจจะไม่ใช่กรรมในชาตินี้ก็ได้ อาจจะเป็นจากอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเพิ่งมาเพิ่งมาเกิดขึ้นกับคุณ จงจำไว้ว่า เวรกรรมเนี่ย กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอ เพราะฉะนั้นอย่าไป อย่าไปโทษว่าแบบ อย่าไปคิดว่าแบบ เกิดมาชาติเนี้ย ฉันก็เป็นคนดี ฉันก็ทำดีมาตลอด ทำไม ทำไมฉันถึงแบบ ไม่ได้รับสิ่งดีๆ ทำไมฉันถึงเจอแต่เรื่องแย่ๆ ทำไมชีวิตฉันถึงแบบ ไม่ ไม่มีความสุขเลยอะไรแบบเนี้ย บางทีเนี่ย มันเกิดจากผลกรรมที่ทำในอดีตชาติ ซึ่งเราจำไม่ได้แล้ว ชาติก่อนเราอาจจะเคยแบบทำอะไรที่ไม่ดี ให้คิดไปแบบนั้นก็ถือซะว่าชดใช้ไป อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด ให้มันเกิดแล้วเราก็ชดใช้ไปในส่วนที่เราทำ แต่หลังจากนี้ก็คือทำแต่สิ่งดีๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนบ้างนะคะ ซึ่งผู้อ่านเชื่อว่าคุณเนี่ย มีสิ่งดีๆ เห็นไหม โลกเนี่ยมันมีทั้งฝั่งมืดแล้วก็ฝั่งสว่าง มันมีสองด้าน คุณทำอะไรไว้ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ฝั่งสว่างของคุณก็มี เห็นไหม เมื่อคุณรับกรรมไปแล้ว ตอนนี้ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้รับสิ่งดีๆ จากผลกรรมดีๆ ที่คุณเคยทำเอาไว้ตอบแทนคุณบ้างนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นกองที่สามไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ มันไม่มีใครที่จะดวงดวงตกหรือว่าชีวิตย่ำแย่เลวร้ายไปตลอด มันจะต้องมีดีบ้าง ไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำใจให้สบายนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไป คิดซะว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็จบ เดี๋ยวมันก็สิ้นนะ โอเค สำหรับกองที่สามก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ